สวัสดีครับ ยินดีต้อนรับเข้าสู่มุมมองดัชนีตลาดหุ้นทั่วโลกนะครับ by หนีดอยประจำวันอาทิตย์ที่ สามสิบเอ็ด ตุลาคมนะครับ สองพันยี่สิบเอ็ด ก็เป็นสิ้นเดือนตุลาคมพอดีเลยอีกแค่ สอง เดือนก็จะครบปี สองพันยี่สิบเอ็ด นะครับ มาดูดัชนีเพื่อวางแผนการลงทุนกันนะครับ เริ่มกันที่ DOW JONES กันก่อน ตัว DOW JONES เนี่ยเหมือนเดิมนะครับ สัญลักษณ์สีก็สีส้มเป็นเส้นค่าเฉลี่ย ยี่สิบห้า สัปดาห์นะครับ เราใช้ time frame week สีฟ้าเป็น ห้าสิบ นะครับ เส้นค่าเฉลี่ย ห้าสิบ สัปดาห์ สีเหลืองเป็น หนึ่งร้อย และสีม่วงก็เป็น สองร้อย นะครับ เราเห็นว่า DOW JONES ตอนนี้เนี่ยครับ มันขึ้นไปทำจุดสูงสุดใหม่นะครับ ในสัปดาห์ที่ผ่านมา ตอนนี้ปิดอยู่ที่ สามห้าแปดหนึ่งเก้าจุดห้าเจ็ด นะครับ ก็เรียกได้ว่ามันทะลุแนวต้านตรงนี้ไปนะครับ สำหรับคนอยากซื้อผมว่าคอยก่อนนะครับ ตรงนี้สำคัญ key คืออย่างนี้ คือ key ผมอยากให้รับแถวๆ สามสี่แปดห้าศูนย์ ตรงนี้นะครับ แต่ว่าถ้ามันขึ้นไปเรื่อยๆไม่หยุดนะครับ แล้วมันย่อลงมา ย่อลงมานะครับ ก็ตรงนี้น่าสนใจคือ สามห้าหกสองหนึ่ง นะครับ เป็น เป็นแนวรับถัดไปได้ แต่ว่าแม้มันจะค่อนข้างสูง แต่ถ้าเกิดมันขึ้นไปรวดเดียวเงี้ยครับ แล้วมันย่อลงมาตรงนี้ก็จะเป็นจุดจุดหนึ่งที่น่าสนใจ ส่วนคนที่อยากขาย ผมมองถึงเส้นฟิโบนัชชีนะครับ อยู่ที่ สามหกหกหกห้าเจ็ด นะครับ อยู่ตรงนี้ หนึ่งจุดหกหนึ่งแปด นะครับ ของ Golden Ratio ในส่วนของตัว S and P ห้าร้อย ก็ไม่ต่างกันเท่าไหร่กับ DOW JONES นะครับ คือขึ้นไปทำ New High แล้ว แล้วแนวต้านเนี่ยก็ทะลุไปเรียบร้อยนะครับ แนวต้านก็คือแนวนี้ ตรงนี้นะครับ ทะลุไปแล้วนะครับ อยู่ที่ สี่ห้าศูนย์ ทะลุเรียบร้อย เหมือนเดิมนะครับ ถ้าอยากจะซื้อเนี่ย ผมมองแถวๆ สี่สองเก้าห้า จนถึง สี่สามเจ็ดห้า โซนนี้นะครับ ก็คือมันต้องพักลงมาถึงตรงเนี้ยถึงน่าซื้อ แต่ว่าเหมือนกัน ถ้าเกิดมันขึ้นมาไม่พักเลยเนี่ยครับ อันนี้ก็จะทำให้เรามีความยากแล้วในการจะเข้าไปซื้อนะครับ ทีนี้ ถ้าเราตัดนิยามตรงนี้ไปแล้วก็พยายามหา เรียกว่าแนวที่จะเป็นพอเป็นแนวต้านใหม่นะครับ ถึงแบบเฮ้ยมันจะไปถึงจุดสุดจุดที่ไหนแบบจบที่ไหนนะครับ เดี๋ยวผมลองตีอันนี้ดู เป็นฟิโบนัชชีเล็กๆ อ่ะ เราก็จะได้ว่างวดถัดไปเนี่ย มันน่าจะไปแตะที่ สี่เจ็ดหนึ่งห้า นะครับ ตรงนี้นะ สี่เจ็ดหนึ่งห้า ก็จะเป็นจุดที่มีแกลบให้เราสามารถ take profit ได้ถ้าไปถึงนะ อยู่ที่ประมาณ สองจุดสี่เปอร์เซ็นต์ เพราะงั้นหมายความว่าถ้าคนเคยขายช่วงนี้ไปแล้วที่ที่ผมเคยคอนะครับ ให้ขายนะครับ แล้วก็พอมาถึงจุดช่วงเนี้ย ยังมีของอยู่หรือว่าซื้อมาเพิ่มเนี่ย มองที่ตรงนี้นะครับ สี่เจ็ดหนึ่งห้า แต่ว่าถ้ามันย่อลงมาแล้วมันจอดตรงเนี้ย คือย่อมาแล้วไม่ไม่หลุดเส้นค่าเฉลี่ย สี่ห้า สี่ห้าสี่เจ็ด หรือ สี่ห้าสี่ห้า ตรงเนี้ย ผมคิดว่าตรงเนี้ยก็จะเป็นแนวรับหนึ่งที่น่าสนใจนะครับสำหรับ S and P ห้าร้อย มาในส่วนของตัว NASDAQ NASDAQ ก็คล้ายๆกันนะครับ คือ ตรงเนี้ยมันทะลุแนวต้านไปเรียบร้อยแล้วนะครับ เราก็จะเจอเส้นตรงนี้ ที่เป็นตัวอ่า หนึ่งจุดหกหนึ่งแปด ซึ่งทะลุไปแล้วนะครับ ซึ่งตรงเนี้ยคือถ้าเกิดใครอยากขายก็ขายได้นะครับ แต่ว่าถ้าเกิดใครไม่อยากขายอยากจะคอยนะครับ เพราะว่าตอนนี้มันถึง golden ratio หนึ่งจุดหนึ่งแปด ที่ หนึ่งห้าสี่สี่หก เราเห็นว่าจุดสูงสุดเนี่ยมันไปที่ หนึ่งห้าห้าศูนย์สี่ แล้วนะครับ แล้วก็ปิดตลาดที่ หนึ่งห้าสี่เก้าแปด เพราะงั้นอ่าเรามามองเขาเรียกว่าเรามาดูต่อไปนะครับว่า เอ๊ะ ถ้าอย่างนี้แล้วเนี่ย มันจะไปถึงได้ถึงเมื่อไหร่นะครับ แล้วก็เหมือนเดิมครับ ตี Fibo นะ คลาสสิก อ่ะ ถ้าแบบนี้ Fibo ถัดไปก็จะไปจ่อที่ หนึ่งหกหนึ่งแปดหก นะครับ ก็หมายความว่ามี gap อีกประมาณสัก ห้าเปอร์เซ็นต์ อืม แต่อย่าลืมนะครับว่าอ่าตามกฎที่ผมเคยพูดไว้บ่อยๆ ส่วนใหญ่แล้วเวลาแท่งเทียนมันยืนเนี่ยเส้นค่าเฉลี่ย ยี่สิบห้า เยอะๆเนี่ย มันจะปรับตัวลงมาแรงนะครับ ก็คือมันจะปรับตัวลงมาตรงนี้ เพราะงั้น อ่าจริงๆ ถ้าใครไม่มีของเลยหรือว่าอยากจะเก็บจังหวะดีๆเนี่ย ผมคิดว่า นอกจาก หนึ่งแปดหนึ่งสี่แปดเจ็ดเจ็ด จะเป็นแนวรับแรกนะครับ แนวรับถัดไปก็อยู่เนี่ย หนึ่งสี่สี่สองเจ็ด ถึง หนึ่งสี่ห้า หรือจำเลขกลมๆก็ได้ครับ หนึ่งหมื่นสี่พันหกร้อย นะครับ ช่วงนี้ น่าเก็บนะครับ ช่วงโซนเนี้ยน่าเก็บ อันนี้น่าเก็บมากๆนะครับ อันนี้น่าเก็บรองลงมา ส่วนถ้ามันขึ้นไปพรึดเดียวเลยนะครับ หนึ่งหกหนึ่งแปดหก จะขายตรงนั้นก็ได้ หรือใครจะขายตรงนี้ก็ได้ หรือขึ้นไปแล้วย่อย่อย่อมาตรงนี้แล้วไม่หลุดก็ หนึ่งห้าสี่หนึ่งสอง นี้น่าสนใจนะครับสำหรับ ในส่วนของตัว Fibonacci ต่อไปเราข้ามกันไปที่ เออดู RUSSELL สองพัน ก่อนดีกว่า RUSSELL สองพัน นะครับ ตัว RUSSELL สองพัน เนี่ยเป็นตัวเล็กนะครับ หุ้นอเมริกาตัวเล็ก ซึ่ง มันก็วิ่ง sideway นะ แต่อันนี้ sideway ไปทางแบบ sideway ขาขึ้นนะครับ ตรงนี้เนี่ยมันยืนอยู่ในบริเวณที่เป็นเหมือนกับแนวต้านเล็กๆ ตรงนี้เนาะ ซึ่งมันก็ยังไม่ทะลุนะครับ ก็เจอแนวต้านใหญ่ข้างบนอยู่ที่ สองสามห้าเก้า นะครับ ต้านเล็กๆอยู่ที่ อ่าตรงนี้นะครับ ส่วนแนวรับใหญ่ๆ ก็จะอยู่ที่ สองพันเก้าสิบ นะครับ ใครถือกองทุนตัวเล็ก หรือถือดัชนีตัวเล็กอย่าง RUSSELL สองพัน เนี่ยอาจจะอึดอัดนิดนึง เพราะว่ามันยังไม่ outperform เท่าไหร่นะครับ ทีนี้มันก็เป็นไปได้ สอง ทาง ทางแรกคือย่อต่อ พักพักตัวนะครับเพื่อขึ้น อันที่ สอง คือพักตัวแล้วก็โดนเทขายลง ซึ่งสัญญาณตอนนี้ มันยังไม่มีอะไรบ่งบอกว่าขึ้นเอ้ยไม่ใช่ครับ มันยังไม่มีอะไรบ่งบอกว่าลง เพราะอะไร เพราะว่า หนึ่ง แท่งเทียนยืนเนี่ยเส้น ยี่สิบห้า สอง คือเส้น ยี่สิบห้า ยังไม่ตัดเป็น dead cross ลง เพราะงั้น มันยังเป็นขาขึ้นอยู่นะ ผมมองแค่ว่ามันเป็นการพักฐานเพื่อรอการขึ้น ถามว่าเก็บตอนนี้เลยได้ไหม ผมว่าได้นะ คือมันค่อนข้าง sideway แต่ถ้าเกิดใครอยากได้ต้นทุนต่ำมานิดนึง ก็ไปคอยที่เส้นค่าเฉลี่ยอย่างเช่น สองสองห้าสาม หรือ สองพันสองร้อย นะครับ เส้นค่าเฉลี่ยสีน้ำเงินสีฟ้าเนี่ยครับ ตรงเนี้ย ประมาณ สองพันสองร้อย สองพันสองร้อยเจ็ดสิบแปด ก็น่าสนใจเส้นหนึ่งนะครับสำหรับตัว RUSSELL สองพัน ต่อมาก็อยู่ที่จีนนะครับ มาที่จีนกัน RUSSELL สองพัน มาแล้วก็อยู่ที่ CSI สามร้อย นะครับ CSI สามร้อย เนี่ยเราจะเห็นเขาเรียกว่า pattern หนึ่งซึ่งชัดเจนแล้วอันนี้มันฟอร์มตัวเป็นสามเหลี่ยมนะ ถ้าใครพยายามตั้งใจมองมันเป็นสามเหลี่ยมย่อยตรงนี้ อาจจะดูงงๆนิดนึงครับ แต่ว่ามันก็เป็นสามเหลี่ยมจริงๆนะ คือตอนนี้ CSI สามร้อย ทำสามเหลี่ยม pattern นะครับ ซึ่งมันต้องเลือกทางไม่ขึ้นก็ลงนะครับ ก็มันก็จะโยวนอยู่อย่างเงี้ย บางทีถ้าทนไม่ไหวก็จะขึ้นไปก่อนหรือลงไปก่อนก็ได้นะครับ อ่าผมว่าถ้าเกิดใครยังไม่มีของหรือว่าอยากจะไม่แน่ใจเนาะ คือต้องบอกก่อนว่าจีนอเมริกานี่ทะเลาะกัน โอ้ ตอนนี้เครียดนะครับ ไม่ว่าจะเป็นการเมืองหรืออะไรก็ตามนะครับ หรือจะเป็นตัวทางการภายในจีนเองที่ทำการควบคุมหลายๆอุตสาหกรรม ทีนี้มันไม่ได้เขาเรียกอะไร ในโซนเนี้ยมันไม่อยู่ในโซนที่ถูก ถ้าถ้าเราตีในกรอบนี้นะครับ และมันก็ไม่อยู่ในโซนที่แพง อยู่โซนกลางๆ จะเก็บได้ไหมก็ได้ครับ ทยอยเก็บไม้น้อยๆก็ได้ หรือจะรอให้มันเลือกทางก็ได้ เช่น โอ้ขึ้นแน่ๆ ฉันไปซื้อตรงนี้ดีกว่า ก็คือซื้อตรงแถวๆที่มันโซนนี้นะครับ หรือลงแน่ๆ ฉันรอไปรับแถวๆโซนนี้ดีกว่า ก็ได้เหมือนกัน ผมคิดว่าอย่างนี้ผมรอนะ คือ คือไม่ คือถ้าถาม ถามว่าถ้าเทียบกับตรงนี้มันถูกไหมถูก แต่ว่าถ้าเทียบกับบริเวณในมิติเวลาเนี้ย รอดีกว่านะครับ สำหรับ CSI สามร้อย ฮั่งเส็งล่ะเป็นยังไง ฮั่งเส็งก็เหมือนกับมีการฟื้นนะครับ เห็นไหม ลงไปปุ๊บ แล้วก็ฟื้นขึ้นมาปั๊บ แล้วก็กำลังลงต่อปุ๊บนะครับ แท่งเทียนแดงยาวๆ ทีนี้เราจะเห็นการเล่นที่มันเหมือนกับคล้ายๆกับอยู่ในกรอบนะครับ กรอบเนี้ย กรอบของ Fibo นะครับ ศูนย์จุดสามแปดสอง กับ ศูนย์จุดห้า นะครับ เป็นกรอบค่อนข้างจะสำคัญมากๆกรอบนี้นะครับ ซึ่งกรอบนี้เนี่ยเป็นกรอบที่ทำให้เราเห็นภาพว่ามันไม่ไปไหนสักทีหนึ่ง คือมันพยายามจะขึ้นแต่มันขึ้นไม่ได้แล้วก็จะลงต่อนะครับ ทีนี้แนวรับถัดไปก็อยู่ที่ สองพัน โทษครับ สองหมื่นห้าพัน โดยประมาณเลขกลมๆนะครับ ถ้าหลุดอีกก็เราก็จะไปเจอกันแถวๆที่ สองหมื่นสามพันห้าร้อย นะครับ ลักษณะแบบนี้คือมันยังไม่เป็นขาขึ้นแน่ๆนะครับ แล้วมันก็เป็นขาลงนั่นแหละ ทีนี้แล้วมันจะลงถึงเมื่อไหร่นะครับ มันก็มีการลงได้สองทฤษฎีแล้วกัน ไม่ใช่สองทฤษฎีสองแนวทางนะครับ แล้วก็ตีอ่าเป็นเขาเรียกว่าเส้น trend line นะครับบ้านๆนี่แหละ ก็ปรากฏว่าไอ้ตรงเนี้ยมันยังไม่ทะลุตรงนี้นะครับ อันนี้คือมุมแรกนะ แนวแรก มุมที่สองคือมุมนี้นะครับ คือหมายความว่าอะไรหมายความว่าถ้ามันขึ้นมาเนี่ยแล้วมันย่อใช่ไหม แล้วมันทะลุเส้นเนี้ย มันก็จะผ่าน stage ของความคลายกังวลอ่าขาลงแนวเนี้ยแนวหนึ่งครับ แล้วก็จะไปเจอเส้นค่าเฉลี่ยเต็มไปหมดเลยนะครับ สีเหลือง สีส้ม สีม่วงเนี่ยอะไรก็ตามแต่ แต่ว่าถ้ามันทะลุเส้น main หลักนี้ได้ คือเส้นที่ผมตียาวๆเนี่ย เอาให้เส้นหนาสุดแล้วกัน จะได้เคลียร์ ถ้ามันทะลุเส้นนี้ได้เนี่ย อันนี้คือสดใสเลยฮั่งเส็งนะครับ แต่ตอนนี้มันยังทำไม่ได้นะครับ เพราะงั้น ก็รอก่อนดีกว่า ถ้าเกิดใคร ใครอยากจะไม่รีบนะครับ แต่ว่าถามว่าเก็บตรงนี้ได้ไหมเก็บได้นะทยอยเก็บได้ เพราะว่ามันอาจจะ sideway แล้วก็วิ่งวิ่งวิ่งอยู่แถวนี้ก็ได้ หรือโดนข่าวไม่ดีลงมาโป้งเนี่ยถึงตรงนี้อีกรอบหนึ่งก็ได้ หรือ โอ้หลุดเยอะมากเจอพื้นฐานอะไรก็ไม่รู้ครับ หลุดมาถึง สองหนึ่งหนึ่ง ข้างล่างนี้ได้เลยไหมก็ได้เหมือนกันอีกนะครับ ต่อมาฮั่งเส็งเทคนะครับ คล้ายๆกัน ถ้าดูภาพจะจะเหมือนกันมากๆนะครับ ถ้าใครสังเกตตรงนี้มันจะเป็นเหมือนอารมณ์แบบเขาเรียกอะไรอ่ะ เป็น double double bottom ครับ ชนใช่ไหม ขึ้นชนแล้วก็ขึ้นเนี่ย มีการชนสองครั้งแล้วก็ขึ้นต่อนะครับ แต่ว่า double bottom เนี่ย มันควรจะทะลุตรงนี้นะ แต่มันไม่ทะลุแฮะ ก็เดี๋ยวเรารอต่อไปนะครับ คือไม้แรกที่ผมคิดว่า ฮั่งเส็งเทคเนี่ย มันจะเป็นขาขึ้นจริงๆเนี่ย มันควรจะต้องผ่าน หกเจ็ดเก้าหก เนี่ย step แรกนะครับ คือคือจริงๆ step แรกมันคือ trend line เส้นนี้แหละ แต่ว่ามันผ่านแล้ว แต่ว่าสุดท้ายมันก็ย่อลงมานะครับ ซึ่งถ้ามันไม่หลุด เอาเป็นว่า step เนี้ย ถ้าไม่หลุดแนวรับตรงนี้นะครับ แถวๆสัก หกสามหนึ่งหก เนี่ย มันก็ยังน่าจะไปต่อแบบอารมณ์แบบ sideway ได้นะครับ แต่ว่าถ้ามันหลุดเนี่ย มันก็จะเป็นขาลงต่อเหมือนเดิม แต่ถ้ามันขึ้นเนี่ย มันต้องทะลุ หกเจ็ดเก้าหก step แรก step ที่สองต้องทะลุ เจ็ดพันยี่สิบเอ็ด หรือ เจ็ดพัน ถ้วนนะครับ หรือเส้นค่าเฉลี่ยเนี่ย เจ็ดพันห้าสิบ คือถ้าผ่าน เจ็ดพันห้าสิบ ไปได้คือติดลมบนแล้วนะครับ คิดว่าอย่างนั้นนะ คือเส้นเส้นแดงผมเนี่ยเป็นเส้นค่อนข้างวัดใจสำคัญ เพราะว่ามันเคยเป็นเส้นแนวแนวรับแนวต้านที่สำคัญตรงช่วงนี้มาก่อนนะครับ เพราะงั้นตรงนี้คือ keyword เลย ซึ่งก็ไม่รู้ว่าจะขึ้นหรือลงนะครับ เอาเป็นว่าถ้ามันลงมาใครชอบเชื่อพื้นฐานจีนฮ่องกงก็เก็บตรงนี้ได้ ถ้าเกิดใครยังเอ๊ะมันจะขึ้นหรือมันจะลงหรือมันจะ sideway ฟันปลายไปเรื่อยๆอีกหลายปี ก็รอดูก่อนนะครับ ต่อมานิเคอีนะครับ นิเคอีต้องบอกว่าพอหลังจากขึ้นไปแล้วก็ลงมานะครับ เหมือนกับคืนสู่จุดสามัญแล้วก็ขึ้นต่อแล้วก็ ลงนะครับ แล้วก็มาเหมือนขึ้นนะครับ เพราะงั้นเราจะเห็นแนวต้านตรงนี้สำคัญแหละ คือแนวต้านที่ สองพัน สองหมื่นเก้าพันหนึ่งร้อยห้าสิบ นะครับ ตรงนี้แนวต้านนี้นะ คือแนวต้านนี้เป็นแนวที่บ่งบอกว่าเออมันเป็นแนวต้านที่ถ้าทะลุผ่านไปได้ก็จะไปเจอโซนสองโซนนี้นะครับ เพราะงั้นถ้าใครอยากจะเก็บ ในฝั่งของญี่ปุ่นนะครับ ผมมองที่สองจุดก็คือ สองหมื่นเจ็ดพัน กับ สองหมื่น สองหมื่นแปดพันสองร้อย นะครับ ช่วงนี้สองโซนเนี่ยน่าเก็บ ทีนี้ตอนนี้อยู่ที่ สองแปดแปด เก็บได้ไหม ผมว่ามันยังไม่ถูกมากนักนะครับ ส่วนถ้าเกิดใครมีของตั้งแต่ตรงนี้แล้วนะครับ อยากจะลองขายก็โซนนี้ครับ สองเก้าหนึ่งห้าเจ็ด โซนสองคือ สามหมื่น สามหมื่นห้าพัน ไอ้โทษครับ สามหมื่นห้าร้อย สามหมื่นเจ็ดร้อย ตรงเนี้ยช่วงนี้นะครับ ซึ่งมันก็อาจจะไปถึงอาจจะไปไม่ถึงก็ได้ แต่เราเห็นต้านแล้วเนาะสองครั้งละหนึ่งครั้ง สองครั้งชน เพราะงั้นครั้งที่สามเนี่ย <coughs> ถ้ามันชนแล้วไม่ทะลุ มันก็อาจจะลงมา เป็น sideway ในขา ขาแบบเนี้ย ก็คือขึ้น ลงขึ้นลงตรงนี้ก็ได้นะครับ ต่อมาเกาหลีนะครับ ก็เกาหลีประกาศตัวเศรษฐกิจ คิว สาม นะครับ ในส่วน จี ดี พี ก็ไม่ไม่ได้ ไม่ได้ปังมากนัก ก็ทำให้มีการย่อตรงดัชนีนะครับ ก็ทำให้เราเห็น pattern นะครับ การเกาะกลุ่มของดัชนีเกาหลีอยู่แถวๆนี้ ซึ่งผมว่ามันเป็นโซนซื้อ อันนี้ชัดเจน <coughs> มันเป็นโซนซื้อเพราะอะไร หนึ่งมันไม่หลุด มันไม่หลุดโซนนี้เลย เพราะงั้นอันนี้ค่อนข้างจะแน่นนะครับ ค่อนข้างสำคัญ เพราะงั้นใครชอบเกาหลีนะครับ ตรงนี้เก็บได้ ส่วนใครอยากจะขายก็รอไปขายที่โซนข้างบนเลยนะครับ โซน หนึ่งสามสามหนึ่งห้า นะครับ มันจะทำให้เรามี gap ค่อนข้างจะเยอะ gap นี่คือประมาณสัก สิบเอ็ดเปอร์เซ็นต์ ก็เยอะอยู่นะ แล้วก็ถ้าเรามอง gap จาก โซนล่างตรงนี้นะครับ ก็จะเป็น สิบสามเปอร์เซ็นต์ สำหรับตัวดัชนีเกาหลีใต้นะครับ ทีนี้ถ้ามันจะลงล่ะ เรามองในแง่ร้ายก่อน สมมติว่าส่งออกไม่ดี มีข่าวอะไรก็ตามแต่นะครับ ทำให้มี supply จำกัดหรือมีอะไรมากระทบแรงๆเนี่ยครับ ดัชนีเกาหลีก็จะลงได้นะครับ ซึ่งถ้ามันลงจริงๆเนี่ย โอ้ มันก็จะลงแรงนะ คือหมายถึงว่าผมมองแถวๆนี้ เส้นค่าเฉลี่ยหนึ่งร้อยที่มันจะลงไปรับนะครับ ซึ่งถ้ามันลงถึงตรงนั้นเนี่ย มันก็จะติดลบได้ประมาณ สิบสองเปอร์เซ็นต์ อันนี้คือความเสี่ยงที่เราต้องรู้ไว้ก่อนนะครับ เพราะงั้นถ้าเกิดใครอยากลดความเสี่ยงก็อาจจะมาเก็บที่แถวๆ สองพันเก้าร้อย ถ้วนก็ได้นะครับสำหรับ KOSPI นะครับ ต่อมา SENSEX มีคนถามเยอะมากว่าเก็บได้หรือยังนะครับ SENSEX เนี่ยคือมันขึ้นไปแล้วมันก็ ไม่หยุดนะครับ มันเพิ่งจะมาหยุดช่วงนี้ ก็คือมีการแท่งเทียนแดงยาวนะครับ ซึ่งอย่างเงี้ยผมมองว่ามันจะลงนะ คือคือแท่งเจอสามแท่งอย่างเงี้ย เขียวแดงแดงแล้วก็แดงเงี้ย วีคเนี้ยผมผมขอเดานะ คือคือคิดว่ามันจะเป็นแท่งแท่งแดงสามแท่งติด เป็นอีกาสามตัวนะครับ ซึ่งถ้ามันเป็นอย่างนั้นจริงๆเนี่ย โอกาสที่คนที่ชอบหุ้นอินเดียหรือกองทุนอินเดียเนี่ย แล้วจะเริ่มเก็บนะครับ ก็จะเก็บได้ที่ ห้าหมื่นห้าพัน ช่วงนี้นะ คือจริงๆมันค่อนสูงนะ แต่ถ้าคนชอบจริงๆผมมองว่า ห้าหมื่นห้าพัน โซนเนี้ย พอได้นะครับ โซนสองคือ ห้าหมื่นสองพัน คือโซนนี้ โซนสามคือ แถวๆนี้ ห้าหมื่น นะครับ แต่ว่าไม่ strong เท่า สี่หมื่นเจ็ดพัน เพราะงั้นสรุปว่าอินเดียตอนนี้ใครอยากขายขายได้เลยนะครับ มันมันลงมาค่อนข้างชัดเจนแล้ว อันที่สองคือใครอยากซื้อก็ซื้อแถวๆโซนนี้ ห้าหมื่นห้าพัน ห้าหมื่นสองพันห้าร้อย นะครับ ประมาณนี้ ต่อมา SET นะครับ SET ไทย SET ไทยเราเนี่ย อ่ะ อันนี้สำคัญแหละ มันเป็นขาขึ้นนะ แต่ว่า มันเหมือนกับชนตรงนี้ครับ แถวๆหนึ่งหกห้าเจ็ดแล้วไม่ผ่านสักทีนะครับ ชนปึ้ง ชน คล้ายๆกับทำ double top อ่ะ อันนี้สำคัญ ทีนี้พอทำ double top ปุ๊บ ตรงนี้เนี่ย ต้องดูว่าลงไปแล้วหลุดไหมนะครับ ก็คือตอนนี้เป็น side คือภาพใหญ่เป็นขาขึ้น ภาพเล็กเป็นขา sideway แล้ว อยู่วิ่งอยู่ระหว่าง หนึ่งห้าเก้าหนึ่ง ถึง หนึ่งหกห้าหก นะครับ ถ้ามันไม่มีอะไรมันก็จะวิ่ง consolidate คือเขาเรียกว่าเก็บสะสมพลังตรงนี้ ก่อนที่จะขึ้นไปต่อได้ เพราะว่าแนวโน้มเทรนด์มันยังขาขึ้นต่อ ถ้าไม่เจออะไรที่มันรุนแรงกว่านี้ ไทยเริ่มเปิดประเทศมากขึ้นนะครับ ประกาศรายชื่อประเทศเยอะขึ้นนะครับ มันดูจะเป็น sentiment บวกในเชิงข่าวพื้นฐาน มากกว่าจะเป็นข่าวลบนะครับ อันนี้ก็ถ้าเกิดใครเชื่อมั่นในไทยนะครับ จะไปรอเก็บแถวแต่แถวเนี้ยหนึ่งห้าเก้าศูนย์ แต่ต้องยอมรับว่ามันเพิ่มต้นทุนขึ้นมานะครับเมื่อเทียบกับช่วงนี้ก็แต่ว่าข่าวมันชัดเจนมากขึ้นก็น่าสนใจนะครับ ในช่วง หนึ่งห้าเก้าศูนย์ หรือ จะรอมันหลุดมาแถวๆสัก หนึ่งห้าพัน หนึ่งห้าหกแปด หนึ่งห้าห้าศูนย์ ก็ได้นะครับสำหรับหุ้นไทย ต่อมา VN30 นะครับ VN30 เนี่ยชัดเจนก็คือทะลุสามเหลี่ยมไปนะครับ แล้วก็ตอนนี้ติดลมบนแล้ว จะมี space นะครับ ก่อนจะไปถึงแนว ต้านใหญ่นะครับ หรือจุดสูงสุดเดิมที่ หนึ่งห้าหกหก เนี่ย อยู่ที่ประมาณ หนึ่งจุดแปดหกเปอร์เซ็นต์ ใครจะซื้อตอนนี้ผมไม่ค่อยแนะนำนะ ถ้าเชิง ถ้าเชิงกราฟ แต่ถ้าใครมองพื้นฐานยาวๆ ไม่ซีเรียสจะเก็บเลยก็ได้นะครับ แต่ถ้าเกิดมองกราฟเนี่ย คิดว่ามันต้องชนต้านก่อนครับ ไม่ ไม่น่าแบบทะลุอย่างรวดเร็ว เพราะอะไร เพราะว่าถ้ามันทะลุอย่างรวดเร็ว มันน่าจะทะลุไปนานแล้วอ่ะ มัน มันไม่น่าจะมา มาอยู่ตรงเนี้ยนะครับ อันนี้ความเห็นผมนะ แต่ว่ายังไงก็ตามแต่มันทะลุแนวต้านตรงนี้ไปนะครับ ก็คือ หนึ่งห้าหนึ่งหนึ่ง แล้วก็ไปปิดตลาดที่ หนึ่งห้าสามสอง เพราะงั้น sentiment เนี่ยคือดีมาก เพราะงั้นถ้าเกิดใครรอไม่ไหวนะครับ ใครรอไม่ไหวอยากจะรีบเก็บตัว เวียดนามนะครับ ก็ไม้แรกเลยก็จะเป็นแถวๆสักโซน หนึ่งสี่หกสี่ หรือ หรือ หรือโซนนี้นะครับ ขึ้นไปปุ๊บไม่หยุดเลยนะครับ ไปถึง หนึ่งหกหนึ่ง แล้วเวลาย่อเนี่ย ถ้าย่อเนี่ยก็ตรงเนี้ย หนึ่งห้าห้าแปด จะเป็นแนวรับใหม่ แล้วก็ หนึ่งห้าหนึ่งสาม จะเป็นแนวรับถัดไป แต่เอาวันนี้ก่อนนะครับ วันนี้ปัจจุบันเนี่ยคือผมว่าถ้าอยากจะเก็บเนี่ย โซนตั้งแต่ หนึ่งสี่สามสอง จนถึง หนึ่งสี่หกสี่ เนี่ยน่าสนใจ โซนนี้นะ สองโซนนี้ แล้วก็หลุดอีกก็จะไปเจอที่ หนึ่งสามห้าเจ็ด ซึ่งอาจจะยากเพราะว่าตอนนี้ข่าวมันค่อนข้างจะไปทางดีมากกว่าครับสำหรับเวียดนาม ต่อมานะครับ Sto ห้าสิบ เอ้ย อ่า Sto ห้าสิบ ยุโรป อ่ะ ชัดเจนนะ เจอแนวต้านนะครับ ใครอยากขายขายได้เลยนะครับ แต่ถ้าเกิดใครอยากจะรอลุ้นนะครับ ก็ไปขายที่ สี่สามสองเจ็ด เป็น ฟิโบนัชชี สองจุดหกหนึ่งแปด ซึ่งสูงกว่าเดิมอีกนะครับ ที่ผมตีไว้นะ ตรงนี้นะครับ แต่ถ้าใครบอกโอ้โหต้นทุนมันสูงจัง เหมือนเดิมครับ ก็รอแถวๆโซนนี้ สอง อ่า โซน โซนช่วงนี้นะครับ ตั้งแต่ ตั้งแต่ประมาณ สี่พัน ถ้วนนะครับ สี่พันสามสิบห้า แล้วก็ สี่พันหนึ่งร้อย โซนนี้นะครับ น่าสนใจในการจะเข้าเก็บ สำหรับ อ่า ยุโรป ซึ่งมันขึ้นตลอดเห็นไหมครับ มัน มันอาจจะขึ้นไม่ชันมาก แต่ว่ามันก็มัน มันก็ไปของมันเรื่อยๆนะ ยุโรปเนี่ย ส่วน Sto หกร้อย ก็เป็นภาพที่ คล้ายกันนะครับ เพียงแต่ว่าตอนนี้มันเจอแนวต้านนะครับ ซึ่งผมคิดว่า จาก sentiment พี่ใหญ่เนี่ย น้องเล็กอย่าง Sto หกร้อย น่าจะทะลุนะ คือถ้าใครอยากจะไปขายที่แพงกว่าที่ใครถืออยู่นะครับ ก็รอไปก่อนนะครับ แล้วก็เหมือนเดิมนะครับ เวลาเก็บก็รอ สี่ห้าสามถึงสี่หกหนึ่ง เป็นจุดค่อนข้างน่าสนใจนะครับ ก็จบกันไปแล้วนะครับสำหรับตัว มุมมองดัชนีนะครับ ก็ขอฝาก ก่อนจากกันแล้วกันนะครับสำหรับ มุมมอง ดัชนีก็ใครสนใจคัมภีร์หนีดอยนะครับ ใน ยี่สิบ ชั่วโมงผมทำไว้เป็นทั้งหมด ห้า หัวข้อใหญ่นะครับ ก็สามารถเลือกเรียนได้นะครับ เช่น หัวข้อการจัดการการเงิน หนึ่ง ชั่วโมง จิตวิทยาการลงทุนนะครับ ซึ่งสองเรื่องนี้เป็นเรื่องพื้นฐานสำคัญนะครับ ที่คนที่จะลงทุนให้มันสำเร็จเนี่ยมันจะต้องมีนะครับ แล้วก็ต่อมาเรื่องของพื้นฐานจะเป็นเรื่องของภาพรวมเศรษฐกิจ macroeconomic กองทุนนะครับ หุ้นก็จะแบ่งตามชั่วโมงนี้เลยนะครับ สาม ชั่วโมง สอง ชั่วโมง สี่ ชั่วโมง การฝึกอ่านงบการเงินอย่างง่ายๆ แล้วก็เข้าใจสัดส่วนทางการเงินนะครับ การตีมูลค่าว่าจะดูยังไงในหัวข้อหุ้น แล้วก็มาดูในงบการเงิน ตรงนี้ก็จะ ทำให้การเข้าใจพื้นฐานหุ้นดีขึ้น ต่อมาก็จะเป็นเรื่องกราฟเทคนิค ซึ่งเราพูดกันไปในคลิปนี้เยอะมากนะครับ แต่ว่าผมใช้แค่แนวรับแนวต้านแล้วก็ chart pattern ใครสนใจทุกศาสตร์พวกนี้นะครับ อ่าก็จะมีทั้งหมด สิบเอ็ด หัวข้อนะครับ ผมก็รวบรวมไว้นะครับ ต่อมาข้อสุดท้ายก็จะเป็นเรื่องของกลยุทธ์ส่วนตัวที่ใช้ในการลงทุนนะครับ หมดนี้ ยี่สิบ ชั่วโมง ใครอยากเรียนหัวข้อไหนก็เลือกเรียนได้ ส่วนนั้นราคาที่ สองร้อย บาทต่อ หนึ่ง ชั่วโมงนะครับ ก็ยิง คิว อาร์ Code มาได้ มาทักกันสอบถามกันนะครับ ว่าเป็นอะไรยังไงนะครับ เรียนผ่าน Facebook กลุ่มปิดนะครับ ไม่มีอายุเรียนได้เมื่อไหร่ก็ได้นะครับ ใครเรียนแล้วงงๆจะมาถามหลังไมค์ที่ ไลน์ ก็ได้เหมือนกันนะครับ ก็จบไปแล้วนะครับสำหรับ เนื้อหาของดัชนีวันนี้ก็ขอให้ทุกคนลงทุน กำไรกันหมดนะครับสำหรับวันนี้ลากันไปก่อนพบกันใหม่สัปดาห์หน้าสวัสดีครับ